บุคคลท่ามือเปล่า ท่าซ้ายหันในเวลาเดิน ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ เพื่อให้ผู้ปฏิบัตินำไปใช้ในการเปลี่ยนทิศทาง จากทิศทางเดิมไปทางซ้ายในขณะเคลื่อนที่ คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่ง ใช้คำบอก ซ้ายหัน การปฏิบัติท่าซ้ายหันในเวลาเดิน แบ่งการปฏิบัติออกเป็น2จังหวะ ดังนี้ จังหวะที่1เมื่อได้ยินคำบอกซ้ายหันจังหวะ ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นให้ก้าวเท้าขวาต่อไปตามปกติ และเมื่อได้ยินคำบอกหนึ่งในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีกครั้ง ให้ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า แล้วตบเบี่ยงเท้าลงกับพื้นอย่างแข็งแรง โดยให้ส้นเท้าขวาอยู่ในแนวเดียวกับปลายเท้าซ้าย และห่างประมาณ1ฝ่ามือ ให้ปลายเท้าขวาบิดเฉียงไปทางซ้ายประมาณ 45 องศา มือซ้ายอยู่หน้าหัวเข็มขัด มือขวาเหยียดตึงไปข้างหลังในลักษณะการเดิน น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา ส้นเท้าซ้ายเปิด พร้อมกันนั้นให้ใช้ปลายเท้าทั้งสองข้างเป็นจุดหมุน หมุนตัวไปทางซ้ายด้วยแรงเหวี่ยงของสะโพกจนได้ 90 องศา ในขณะที่หมุนตัวนั้นให้ฟันมือซ้ายและลดมือขวาลงมาอยู่ข้างขาอย่างแข็งแรง แขนทั้งสองข้างเหยียดตึง มือทิ้งดิ่ง นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา ส้นเท้าซ้ายเปิด ขาซ้ายเหยียดตึง ลำตัวอยู่ในลักษณะท่าตรง จังหวะที่2เมื่อได้ยินคำบอกซ้ายหันจังหวะ2ให้ก้าวเท้าซ้ายออกเดินต่อไปในลักษณะของการเตะเท้า แขนและมือทั้งสองฟันมือตามลักษณะการเดินสวนสนาม
ซ้ายหันจังหวะ อัง จังหวะอัง ซ้ายอัน